สวัสดีครับ วันนี้สถานีตำรวจภูธรตุยงจังหวัดปัตตานีมาพูดเตือนภัยเรื่องการถูกหลอกออนไลน์นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการทำอาชีพเสริมนะครับหารายได้พิเศษรับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ตอนนี้นะครับคนร้ายจะโฆษณาในทั้ง TikTok Facebook นะครับ เรื่องการทำงานหารายได้เสริมนะครับ รับค่าคอมมิชชั่น ตอนนี้จะ ระบาดหนักนะครับ พวกนักเรียนนะครับจะชอบจะจะชอบทำงานหารายได้เสริมนะครับ ก็คือ เมื่อเราสนใจเนี่ยก็จะทักแชทเข้าไปนะครับ เขาจะ พาเราเข้ากลุ่มไลน์นะครับ บอกเราว่าต้องทำกิจกรรม ให้เสร็จพร้อมกันนะครับ หากไม่เสร็จพร้อมกันเนี่ยคนอื่นในกลุ่มไลน์เนี่ยจะถอนเงินไม่ได้ ซึ่งคนในกลุ่มเนี่ยจะเป็นหน้าม้าทั้งนั้นนะครับ นะครับ งานแรกนะครับเขาก็จะให้เราโอนเงินไปลงทุนก่อนครับหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ กดไลค์ Facebook บ้างนะครับ กดซื้อสินค้าบ้างนะครับ กดสกุลเงินบ้างนะครับ แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะให้โอนเงินกลับมาให้เราครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่ครั้งกิจกรรมที่สองเนี่ยจะต้องทำต่อเนื่องนะครับ โอนเงินต่อเนื่องแล้วก็ทำกิจกรรมต่อเนื่องถึงจะได้รับค่าตอบแทน ซึ่งเงินที่จะโอนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอเราไม่มีเงินที่จะโอนเนี่ยครับ หน้าม้าในกลุ่มไลน์นะครับ ก็จะบีบเรานะครับ บังคับเราว่าเนี่ยถ้าเราไม่โอนเงินเนี่ย คนอื่นเขาก็จะถอนเงินไม่ได้นะครับ ครับ ซึ่งการทำงานออนไลน์แบบประเภทนี้ครับไม่มีอยู่จริงนะครับนะครับ ทุกคนที่มาเนี่ยจะถูกหลอกนะครับ ถ้าทำงานประเภทนี้ รับฟังเพลง เพิ่มยอดรีวิวก็ถูกหลอกเหมือนกันนะครับ นะครับ ไม่รีบไม่เชื่อไม่โอนนะครับ วันนี้สถานีตำรวจภูธรตุยงจังหวัดปัตตานีขอขอบคุณครับ ได้ไหมครับประมาณ